เอาละครับผม เรามาดูก้าวต่อไปของ Bitkub กันนะครับ กับ ซี อี โอ ของ Bitkub นะครับผม ต้องบอกก่อนนะฮะ ช่องผมไม่เคยได้สปอนเซอร์อะไรจากเขากันหรอกครับผม มาดูกัน
ยินดีนะครับที่ได้พบกับชาว Bitkub Chain อีกครั้งหนึ่ง ในโอกาสพิเศษส่งท้ายปีนะครับที่ผมเองจะได้มีโอกาสมาอัปเดตทุกคนเนี่ยทราบถึงทิศทางนะครับแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ Bitkub Chain ในปีหน้า แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับทุกคนนะครับที่สามารถฟันฝ่าปัญหา แล้วก็อุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาได้ และผมเองก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็ได้ทำมันอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ดีที่สุดแล้ว ผมนะครับในฐานะตัวแทน Bitkub Chain ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับให้กำลังใจทุกคนนะครับที่จะมุ่งมั่นฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ แล้วก็ขอทุกท่านเนี่ยเริ่มต้นในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับอย่างมีความสุข แล้วก็ก้าวสู่ความสำเร็จก้าวหน้าไปพร้อมกับเรา ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ขอใช้โอกาสนี้นะครับในการพาทุกคนย้อนกลับไปนะครับสรุปสิ่งที่เกิดขึ้นในหนึ่งปีที่ผ่านมากันอีกครั้งนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ Bitkub Chain ของเราเนี่ยก็ได้เติบโตอย่างมั่นคงนะครับพร้อมกับการนำเสนอแพลตฟอร์มต่างๆนะครับแล้วก็เครื่องมือให้กับผู้ใช้งานทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะใช้ประโยชน์ของเทคโนโลยี Bitkub Chain เนี่ยได้อย่างง่ายดายจนเรามีผู้ใช้งาน Bitkub Next นะครับมากกว่า หนึ่ง ล้านรายนะครับตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีที่ผ่านมา และยอด transaction นะครับที่เกิดจากการใช้งานจริงเนี่ยกว่า สามร้อยยี่สิบ ล้าน transaction ตลอดจนมีจำนวน NFT นะครับที่ถูกตั้งขายบนแพลตฟอร์ม Bitkub NFT นะครับรวมกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านชิ้น แล้วก็หากมองถึงในมุมของมูลค่าสินทรัพย์ที่ถูกล็อกไว้ในกิจกรรม Lock and Drop นะครับเรามียอด Total Locked Value นะครับที่เราดำเนินการเองเนี่ยมากกว่า เก้าร้อย ล้านบาทนะครับ และเมื่อกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย Bitkub Chain นะครับก็ได้เข้าสู่บล็อกที่ สิบ ล้านบล็อกนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของเหรียญ Cubcoin นะครับเราก็มุ่งมั่นที่พัฒนาเครือข่ายนะครับแล้วก็ขยายขีดความสามารถในการเข้าถึงเหรียญ Cub เนี่ยผ่านการ list นะครับในศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับโดยในปัจจุบันเหรียญ Cubcoin เนี่ยถูก list เพื่อซื้อขายอยู่บน หก กระดานเทรดชั้นนำได้แก่ Bitkub Exchange เกต ไอ โอ MEXC CoinEx Poloniex แล้วก็ เอ็กซ์ พี และเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผ่านมาคือเราได้มีการเปลี่ยนแปลงระบบ Consensus นะครับจาก Proof of Authority เป็น Proof of Stake Authority นะครับโดยมีการดำเนินงานเชิงเทคนิคนะครับแล้วก็เปลี่ยนผ่านระบบเนี่ยได้อย่างราบรื่นโดยที่ไม่มีการหยุดทำงานของระบบบล็อกเชนเลยนะครับหรือเรียกว่า Zero Downtime ซึ่งก็นับว่าเป็นผลงานชิ้นสำคัญนะครับของทีมนักพัฒนา Bitkub Chain แล้วผมเองก็เชื่อว่าจากสถิติที่ผ่านมาเหล่านี้นะครับก็พิสูจน์ให้เห็นถึงการเติบโตอย่างมั่นคงนะครับแล้วก็แข็งแกร่งของเครือข่าย Bitkub Chain ซึ่งก็เกิดจากการพัฒนานะครับร่วมกับ Developer นะครับพันธมิตรทุกภาคส่วนนะครับจนให้เกิดการใช้งานจริงบนเครือข่าย โดยในปีช่วง สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับ Bitkub Chain ก็ยังคงสร้าง use case ของการนำเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยไปใช้งานจริงนะครับแล้วก็สามารถเข้าถึงผู้ใช้งานในวงกว้างอย่างหลากหลาย แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับที่เราได้ริเริ่มทำเป็นที่แรกของโลก ซึ่งก็มีตัวอย่างที่น่าสนใจดังนี้ครับ ในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับเราก็ได้จับมือกับทีม Bacon Time เพื่อปฏิวัติวงการ e-sport เนี่ยให้กับทุกคนสามารถร่วมทายผลแข่งขันของทุกแมตช์นะครับของทีม Bacon Time โดยใช้ Bitkub Next พร้อมรับรางวัลเป็นเหรียญครับ ก็ถัดมานะครั เราได้ร่วมมือกับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในการนำเทคโนโลยีบล็อกเชนและ NFT นะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการแข่งขันฟุตบอลระดับชาติ และ tokenize นักเตะเป็น NFT นะครับให้กับแฟนๆเนี่ยได้เก็บสะสมนะครับผ่านกระเป๋า Bitkub Next แล้วก็ได้เปิดตัว NFT Fantasy Thai League นะครับให้แฟนบอลเนี่ยสามารถรับบทเป็นผู้จัดการทีมนะครับโดยการจัดตัวผู้แข่งขันให้ลงสนามได้นะครับและนอกจากนี้ยังได้ร่วมกับ บี เค เอฟ ซี นะครับในการเปิดตัว NFT Collection ให้แฟนๆนะครับได้เก็บสะสมเป็นโมเมนต์พิเศษนะครับบนสังเวียนในรูปแบบของดิจิทัลแล้วก็แลกรับเป็นของรางวัลกัน และเรานะครับก็ได้เห็นถึงความสำคัญถึงโอกาสของศิลปินไทยนะครับ เราจึงได้ร่วมมือกับทาง หนึ่งสองเก้า Advisory นะครับจัดงานประมูลผลงานศิลปะนะครับที่ผสมผสานระหว่างโลกจริงนะครับแล้วก็โลกดิจิทัลเข้าด้วยกัน โดยการนำภาพนะครับจากศิลปินชื่อดังในประเทศไทยนะครับเข้าร่วมประมูล แล้วก็เป็นการประมูลผ่านฟีเจอร์ Bitkub NFT Auction บนแพลตฟอร์ม Bitkub NFT ซึ่งผู้ชนะประมูลเนี่ยก็จะได้รับทั้งผลงานจริงนะครับแล้วก็ผลงาน NFT เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานนะครับ NFT Solution ที่เกิดจากแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับแล้วก็กิจกรรมบนโลกจริงได้อย่างลงตัว และนอกจากนี้นะครับเราก็ยังได้ร่วมมือกับแอปพลิเคชันยักษ์และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทำโปรเจกต์เพื่อพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยนะครับแล้วก็มอบประสบการณ์และมิติใหม่ในการท่องเที่ยวด้วยการเก็บ NFT นะครับผ่านแอปพลิเคชันยักษ์และ Bitkub Next ภายใต้คอนเซ็ปต์ Travel to Earn ครับหรือการเดินสแกนเก็บ NFT ในห้าสถานที่ท่องเที่ยวนะครับแล้วก็สามารถนำไปแลกเป็นสิทธิประโยชน์นะครับจากสถานที่ท่องเที่ยวได้อีกด้วย อีกทั้งเราก็ยังได้มีการจับมือกับแบรนด์สินค้ายักษ์ใหญ่ในไทยนะครับอาทิเช่นมาม่าครับเถ้าแก่น้อยแล้วก็โคเอเตะครับโดยการนำ NFT หรือเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการจัดกิจกรรมแล้วก็แคมเปญต่างๆ ซึ่งหากว่าผู้ใช้งานสะสม NFT ครบถ้วนแล้วนะครับก็สามารถนำไปแลกเป็นของรางวัลพิเศษได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า NFT เนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่ภาพวาดหรืองานศิลปะต่อไป ซึ่งเราก็สามารถนำ NFT เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับอุตสาหกรรมต่างๆ จนทำให้มีผู้ใช้งานสามารถมีส่วนร่วมกับกิจกรรมได้ และเรายังมีการนำ NFT Solution นะครับแล้วก็เทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับงานอีเวนต์ต่างๆนะครับที่เราจัดขึ้นตลอดปี สองพันยี่สิบสองนะครับไม่ว่าจะเป็นการแลกรับผ่าน Earn Cup นะครับการโหวต NFT ด้วย Social ดาว นะครับการแลกรับของรางวัลบน Bitkub Next นะครับแล้วก็
อืม
Bitkub NFT รวมถึงการ AirDrop NFT ผ่านจอยักษ์ใจกลางเมือง แล้วนอกจากเรื่อง NFT แล้วนะครับบน Bitkub Chain เนี่ยเรายังมี GameFi เดิมทั้งหมดอีกสามเกม ไม่ว่าจะเป็น Morning Moon Village Fan Dungeon แล้วก็ Dice Kingdom ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยเกม Morning Moon Village เนี่ยก็มี Daily Active User นะครับแซงหน้า Axie Infinity นะครับซึ่งก็เป็นหนึ่ง GameFi ระดับโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราเองนะครับก็ยังมีการจัดกิจกรรม Bitkub Chain Developer ซึ่งก็เป็นการรวมพลของเหล่านักพัฒนาบล็อกเชนนะครับที่มากความสามารถ แล้วก็แฟนคลับของ Bitkub Chain เนี่ยได้ติดตามนะครับแล้วก็มาอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆของเรานะครับรวมถึงข่าวสารใหม่ๆล่าสุดที่ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ก่อนใคร อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเราชาว Bitkub Chain นะครับคือเราได้มีโอกาสในการประกวดโครงการ Thailand ไอ ซี ที Award สองพันยี่สิบสอง ครับซึ่งก็เป็นงานประกวดผลงานซอฟต์แวร์แห่งชาตินะครับที่เปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมประกวดเนี่ยสามารถแสดงศักยภาพทางด้านธุรกิจและก็เทคโนโลยี โดยเราเนี่ยได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับภายใต้หัวข้อเทคโนโลยีบล็อกเชนรวมถึงรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับภายใต้หัวข้อ Consumer Category ซึ่งก็เป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับโครงการผลิตภัณฑ์หรือบริการนะครับที่เกี่ยวข้องกับผู้บริโภคโดยตรง จากรางวัลที่เราได้รับนะครับก็สามารถพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า Bitkub Chain เนี่ยเป็นอีก chain หนึ่งนะครับที่สามารถรองรับการใช้งานได้จริงในภาคอุตสาหกรรมและแพร่หลายในวงกว้างอีกด้วยครับ ตลอดปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับเราก็ได้ดำเนินงานตาม roadmap ที่ระบุไว้ใน White Paper อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาแพลตฟอร์มต่างๆนะครับอาทิเช่น Bitkub Next Bitkub NFT Social ดาว แล้วก็ EarnCup ซึ่งก็ช่วยให้ Bitkub Chain เนี่ยมีการเติบโตแล้วก็มีการใช้งานอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
มาดูน่าตื่นเต้นจังพระคุณล้นช่อง
ในปี สองพันยี่สิบสาม ครับ จะเป็นก้าวที่สำคัญของเราในการวางรากฐาน Bitkub Chain เพื่อไปสู่การเป็น Blockchain Infrastructure ของภูมิภาค Southeast Asia โดยเรานะครับจะโฟกัสในการพัฒนาเพื่อยกระดับ Core Infrastructure ให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะครับก็มีนักพัฒนาเป็นจำนวนมากเข้ามาพูดคุยกับเรานะครับเพื่อจะพัฒนาโปรเจกต์ต่างๆบน Bitkub Chain แต่ก็ยังอาจจะมีขั้นตอนในหลายๆอย่างนะครับที่ยังมีอุปสรรคทำให้เกิดความล่าช้าอยู่ เราเองนะครับจึงมุ่งที่จะพัฒนาเครื่องมือเพื่อจะอำนวยความสะดวกให้กับนักพัฒนาอย่าง Bitkub Chain Developer ที่จะถูกปรับปรุงนะครับให้ใช้งานง่ายยิ่งขึ้น สะดวกมากยิ่งขึ้น พร้อมกับการเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น บี เค ซี Developer Center ที่เราก็จะเตรียมเครื่องมือหลาย ๆ อย่างอาทิเช่น Bitkub Next เอส ดี เค เพื่อจะช่วยเชื่อมโปรเจกต์เข้ากับกระเป๋า Bitkub Next เพียงแค่ coding ไม่กี่นาที รวมถึงชุด เอ พี ไอ ต่าง ๆ นะครับที่จะช่วยให้แพลตฟอร์มเนี่ยเกิดขึ้นบน Bitkub Chain เพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว และ Bitkub Next นะครับก็จะถูกยกระดับเป็น Lifestyle Application ที่จะเป็นมากกว่าเพียงแค่กระเป๋าเก็บสินทรัพย์ดิจิทัล ที่จะเข้ามาในรูปแบบของ Bitkub Next Super App ที่จะเชื่อมโยงโปรเจกต์ต่างๆ ใน Ecosystem ของ Bitkub Chain แล้วก็เป็นศูนย์กลางนะครับในการเชื่อมโยงการใช้งานที่เชื่อมมูลค่าของโลกจริง แล้วก็โลกเสมือนอีกด้วย นอกจากนั้นนะครับในมุมของ NFT เราก็จะมีการยกระดับ Bitkub NFT นะครับสู่การเป็น NFT Hub นะครับซึ่งจะเป็นแพลตฟอร์มศูนย์รวม NFT ที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็เปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับสามารถที่จะเข้ามามีปฏิสัมพันธ์นะครับผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ซึ่งจะเป็นการสร้าง NFT Lifestyle นะครับที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับในระดับภูมิภาค ให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในปีหน้า แล้วก็ในปีที่ผ่านมานะครับ Bitkub Chain เนี่ยเราก็ได้นำเสนอโซลูชันบล็อกเชนให้กับผู้ใช้งานได้สัมผัสผ่านกิจกรรมต่างๆนะครับอีเวนท์ที่หลากหลายอุตสาหกรรม ซึ่งก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการทดลองแล้วก็ต่อยอดสู่การพัฒนา Digital Lifestyle ครับบนระบบบล็อกเชนซึ่งเราก็ได้นำผลของการใช้งานนะครับแล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมาพัฒนาแพลตฟอร์มใหม่ของเราที่ชื่อว่า Bitkub NFT Creative Studio เพื่อที่จะให้ภาคธุรกิจแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยสามารถนำไปใช้ในการยกระดับกิจกรรมต่างๆ สู่โลกดิจิทัลโดยที่ไม่ต้องลงทุนนะครับหรือใช้เวลาในการพัฒนาโซลูชันเหล่านี้ แล้วก็ในส่วนของโปรเจกต์ไฮไลท์นะครับที่ทุกคนรอคอยอย่าง Bitkub Metaverse ก็พร้อมนะครับที่ทุกคนได้สัมผัส แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกใบใหม่ ที่น่าสนุกตื่นเต้นนะครับแล้วก็เชื่อมโยงโลกจริง แล้วก็โลกเสมือนเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ที่สุดเลย โดยจะมีการพัฒนานะครับแล้วก็เพิ่มฟังก์ชันใหม่ๆเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยสามารถตื่นเต้นกันภายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของ Bitkub Chain ที่จะเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับบนบล็อกเชนนี้ได้ ผ่านการเปลี่ยนระบบ Consensus จาก พี โอ เอส เอ เป็น พี โอ เอส ที่จะทำให้ Bitkub Chain เนี่ยพร้อมสำหรับการใช้งานและเป็นโอกาสของทุกคนอย่างแท้จริง ซึ่งเรานะครับก็จะทยอยนำเสนอในรายละเอียดของ Bitkub Chain พี โอ เอส ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนผ่านจริงเนี่ยภายในช่วงกลางปีหน้า
อืม
ที่ผ่านมานะครับเราก็มุ่งมั่นนะครับเราก็จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับระบบ Bitkub Chain ของเรามาโดยตลอดโดยในปีหน้านะครับเราก็จะเตรียมพร้อมนะครับเพื่อรองรับผู้ใช้งานจากต่างประเทศอีกจำนวนมาก โดยการพัฒนาแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็ฟังก์ชันใหม่ในอนาคตเนี่ยจะมีการรองรับภาษาสากลที่มากขึ้น รวมไปถึงการพัฒนาฟีเจอร์ เค วาย ซี ในรูปแบบ Multi Level เพื่อที่จะให้นักพัฒนานะครับสามารถที่จะกำหนดสิทธิการเข้าถึงนะครับในแต่ละฟังก์ชันได้อย่างหลากหลาย เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ใช้งาน ตลอดจนสานต่อเติบโตของเรานะครับสู่การเป็น Blockchain for Mass Adoption อีกด้วย Bitkub Chain ในปีหน้านะครับเราจะก้าวสู่ความเป็นสากลมากยิ่งขึ้น โดยเราจะมุ่งนะครับการขยายโอกาสในการเข้าถึงและเป็นเจ้าของ Bitkub ของเราผ่านการนำ Bitkub เนี่ยไป list ใน Top สิบ นะครับ Global Exchange นอกจากนั้น Bitkub Chain เนี่ยเราจะให้ทุกคนนะครับเป็นรู้จักมากขึ้นผ่านกิจกรรม Roadshow นะครับและงานอีเวนท์ที่สำคัญในระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการสร้างการรับรู้ Bitkub Chain นะครับสำหรับ global market แล้วก็ดึงดูดผู้ใช้งานจากทั่วมุมโลกนะครับต่อไปในอนาคต อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นประเด็นสำคัญที่ทุกคนตระหนักถึงในปีหน้า นั่นก็คือเรื่องของ global sustainability โดย Bitkub Chain นะครับเราเองเราก็มีการเตรียมการแล้วก็ร่วมมือกับพันธมิตรในการทำเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับมาใช้ในการสนับสนุนและก็ประยุกต์ใช้ในเรื่องของความยั่งยืนทางด้านสภาพแวดล้อมโลกบน Bitkub Chain ต่อไป และจากเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็วิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้น ผมขอยืนยันว่า Bitkub Chain เนี่ยจะเป็นบล็อกเชนที่เคารพ แล้วก็จะมีการดำเนินงานนะครับตามแนวทางที่ถูกต้อง สอดคล้องกับกฎระเบียบในระดับประเทศ และก็ระดับภูมิภาครวมถึงระดับสากล เพื่อเพิ่มความมั่นคงของเครือข่ายและระบบนิเวศ ตลอดจนนะครับคำนึงถึงความปลอดภัยในสินทรัพย์ของผู้ใช้งานทุก คน ดังเช่นที่เราเคยใฝ่ฝันเคร่งครัดเสมอมานับตั้งแต่ที่เราลงวงการบล็อกเชน และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นแนวทางการพัฒนา Bitkub Chain ในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งทุกท่านนะครับสามารถติดตามแล้วก็อ่านรายละเอียดของ roadmap ทั้งหมดนะครับได้ทาง White Paper ที่จะนำเสนอในเว็บไซต์ของเรา สุดท้ายนี้นะครับผมแล้วก็ทีมงาน Bitkub ขอขอบคุณนักพัฒนานะครับ partner แล้วก็ผู้ใช้งานทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนา Bitkub Chain มาโดยตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมา แล้วเรานะครับก็ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาต่อไปสู่การเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญนะครับของเศรษฐกิจดิจิทัล แล้วก็สร้างประโยชน์ให้แก่ผู้ใช้จากทั่วโลก ให้ทุกคนนะครับสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีบล็อกเชนของคนไทยได้อย่างเท่าเทียมกัน ขอบคุณครับ
อืม จากที่ดูนี่หลายคนคงจะพอนึกภาพออกนะครับผมว่า Bitkub จะทำอะไรนะครับผมก็ถ้าในความคิดของผมในมุมมองผมนะผมมองว่า Bitkub นี่ค่อนข้างที่จะ ไปในทิศทางที่ออก พยายามขยายตัวเองขึ้นนะครับผมออกสู่ภูมิภาคตะวันออกตะวันอยู่ในอาเซียนนี่แหละนะประมาณนั้นแหละครับผมพยายามอยู่นะครับผมอย่างไรก็ตามก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับในมุมมองของผมนะครับผมว่าเออมันคือการเติบโตอย่างหนึ่งนะต่อมานะครับผมในส่วนของ Six Network นิดนึงนะครับเพราะว่าก็มีไม่กี่เจ้านะครับผมที่อยู่ในเมืองไทยที่มีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็มี Satang นะครับผมเอ่อ Six ไม่ใช่อ่า Centralized Exchange นะครับผมก็ว่ากันไป แต่ก็เป็นบล็อกเชนตัวหนึ่งนะครับผมในระบบที่น่าสนใจเหมือนกันก็ว่ากันไปมาดูกัน ไตรมาสต่างๆก็จะมีเปิดตัว node นะครับผมเปิดตัว NFT Gen สองนะครับผม X เอ่อ Exclusive ในที่งาน Thailand นะครับผมตัวคอนเสิร์ตนะครับผมโปรแกรม Loyalty Reward นะครับผมแล้วก็บัวขาวนะครับผมคือถ้าดูจากภาพรวมกับราคาเหรียญที่ไม่ได้สอดคล้องกันสักเท่าไหร่ก็ผมก็ต้องบอกว่านะครับผมว่า ก็โอเคประมาณนึงอ่ะ <laughs> นี่สรุปสั้นไปไหมเนี่ยจริงๆก็อยากจะไปสัมภาษณ์นะครับผมคุณหมูแล้วก็ อีกท่านหนึ่งเหมือนกันนะครับผมว่าจริงๆ Six Network นี่มุมมองในการเติบโตของเขาคืออะไรกันแน่นะฮะแต่ก็แน่นอนการแข่งขันมันคือการแข่งขันนะครับผมในอนาคตก็ว่ากันไปแค่นั้นแหละครับสั้นๆง่ายๆไม่ได้มีอะไรมากนะฮะสุดท้ายแล้วนะครับผมถ้าการเติบโตของประเทศเรานะครับมีบล็อกเชนที่แข็งแกร่งนะครับผมก็ยังมองว่าอนาคตของเราก็น่าจะเป็นประเทศที่ ต่อสู้กับชาวบ้านเขาได้นะครับผมก็อีกอย่างหนึ่งที่เราคาดหวังไว้นะครับผมก็ อย่าให้มีปัญหาแบบตื่นเต้นตื่นเต้นอีกเลยนะครับผมในอนาคต โอเคไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ